เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาสอนวิธีการ เปิด DPI ของ OPPO ทุกรุ่นเลยนะผมแต่ก็มันจะมี OPPO บางรุ่นนะ ที่แบบเปิด DPI ไม่ได้ก็พวก OPPO A57 นะมันจะเปิดไม่ได้นะมันน่ามีรุ่นอื่นอยู่ด้วยมั้งไอตัวอื่นอยู่ด้วยพวก OPPO มันมีตัวที่แบบว่าเปิด DPI ไม่ได้นะแบบว่า Android ไม่ถึง 70 นะน่าจะใช่นะทุกคน ก็คือสำหรับคนที่เปิดได้นะก็ เลื่อนลงมาสุดเลยนะแล้วก็เข้ามาที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ อันนี้ผมบอกเฉพาะว่าคนที่ยังไม่รู้ว่า DPI คืออะไรนะก็คือ DPI ก็คือ มันจะทำให้แบบจอเราอะเล็กลงนะผมตอนที่ทำจอเราเล็กลงปุ๊บคือสมมุติว่าปกติถ้าเราสัมผัส หน้าจอสักครึ่งหน้าจอใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้เปิด DPI มันก็ไปครึ่งหน้าจอปกติแต่ถ้าเกิดเราเปิด DPI ก็คือถ้าเราไปกดแบบเลื่อนหน้าจอไปครึ่งหน้าจอมันก็จะไปแค่มันก็ไปครึ่งหน้าจอแล้วครับแต่คือมันจะหมุนเร็วกว่าปกตินะ คือถึงคนส่วนใหญ่หรือว่านักแข่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะเปิด DPI กันหรือว่านักแข่งเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบ คนที่ทำอะไรเขาจะเปิดกันนะ นี่ก็คือข้อดีของ DPI ข้อเสียคือปุ่มมันจะเล็กนะทุกคนบางคนก็แบบว่าเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยมันก็จะพิมพ์ยากหน่อยนะถ้าเกิด แนะนำให้เปิดตอนเล่นแล้วก็ปิด ก็คือให้เราเข้ามาคำว่าเวอร์ชันนะนี่อันที่2ครับ กดมาปุ๊บเราก็เห็นคำว่าหมายเลขบิลแล้วก็กดเข้ามาผมแต่เรากดได้หลายทีนะผมมันก็จะขึ้นเลขมา เป็นงี้ปุ๊บมันก็จะมีรหัสให้เราให้เราใส่รหัสแต่ถ้าใครไม่มีรหัสก็มันก็จะขึ้นไปอีกหน้าเลยนะให้เราใส่รหัสมาเลยครับผม พอใส่รหัสเสร็จมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน พอขึ้นมาไม่พอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับแล้วก็กดย้อนกลับแล้วเข้ามาคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วกดมาปุ๊บแล้วก็เข้ามาคำว่า นักพัฒนาซอฟต์แวร์ผมแล้วก็กดมาเลย แล้วก็เลื่อนหาค่อยๆเลื่อนหาคำว่า ความกว้างที่เล็กที่สุดนี่นะ ปึ๊บ กดมา ลบๆนะผมแนะนำนะผม ให้ปรับ450ถึง550นะทุกคน ถึง550นะแต่ผมแนะนำสำหรับผมนะผมแนะนำให้ประมาณ460นะแล้วก็กดบันทึก พอกดบันทึกปุ๊บจอมันก็จะเล็กอย่างนี้เลยทุกคนทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนจอมันก็เล็กแล้วกดย้อนกลับ กดย้อนกลับถ้าเกิดพอได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอไปเล่นเกมมันก็จะเลื่อนเร็วขึ้นนะทุกคนเนี่ยมันก็จะเลื่อนแบบเร็วขึ้นนะผมวิธีปิดก็คือให้เราเข้ามาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วก็เข้ามาที่ สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กดปุ๊บ แล้วก็กดปิดได้เลยนะหรือว่าจะมา ปิด ไอ้นั่นก่อนก็ได้ปิดแบบ ลดให้มันเป็น360องศาเหมือนเดิมอะองศาไอ้30ไอ้360เหมือนเดิมอะ หรือไม่เราก็กดปิดเลยถ้ากดปิดมันก็ แบบว่าจอมันก็จะพับเองเลยนะแล้วกดย้อนกลับ แค่นี้ครับผมก็ส่วนถ้าเกิดแค่นี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์นะผมว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะผมบ๊ายบาย